สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันนี้ Day สิบหก ครับ นี่คือหนึ่งในวิธีการดึงเอาพลังงานทางเพศ มาใช้เพื่อสร้างความสำเร็จในชีวิตครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ อี พี นี้ หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ เรามาลุยกันนะที่ Day สิบห้า แล้วนะครับ ถ้าคุณลุยกันมาพร้อมกัน แล้วก็ไม่หลุดเลยเนี่ย นี่ก็จะมาผ่านมาครึ่งเดือนแล้ว ผมบอกเลยนะว่าหนึ่งในวันที่ยากที่สุดของการเลิกติดหนังโป๊เนี่ย คือวันที่เจ็ด อ่ะ วันที่สาม วันที่เจ็ด วันแล้วก็วันช่วง สิบ สิบเอ็ด เนาะ จากนั้นก็เป็นช่วงวันที่สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แถวๆเนี้ย แล้วก็ข้ามไป ยี่สิบเอ็ด เลยนะ เพราะฉะนั้นวันที่ สิบห้า เนี่ย เป็นวันสบายๆเนาะที่เหมือนกับเป็นการพักผ่อน เออ <laughs> พักผ่อนจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ว่าจากประสบการณ์เนาะแล้วก็จากที่คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยวันที่สิบห้ามันชิวๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมองเรารู้สึกว่ามาครึ่งทางแล้ว เราสมองเรารู้สึกว่าเราเก่งแล้ว อย่าให้สมองหลอกนะครับอย่าให้สมองหลอก รู้ไหมทำไม เพราะว่าวันที่สิบห้าเนี่ยเป็นวันเขาเรียกว่าเป็นวัน gift date gift date คืออะไรเป็นวันที่หนังโป๊ให้ของขวัญเราโดพามีนให้ของขวัญเรากามราคะให้ของขวัญเรา มันคืออะไรรู้ไหม มันคือสิ่งเหล่านี้กำลังหลอกเราให้เรารู้สึกดี รู้สึกดีว่าเชี่ยกูเลิกติดหนังโป๊มาได้ครึ่งเดือนแล้วว่า คนที่ฟังอยู่อาจจะไม่รู้นะว่ามันมันเป็นมันเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ มันเป็นอย่างนั้นครับ มันคือ คือที่ผมเปรียบเทียบอะผมเปรียบเทียบฟังให้เห็นภาพง่ายๆเฉย แต่ความจริงคือมันคือความประมาทของเราครับ พอเราทำมาได้สักระยะหนึ่งอะเราจะเกิดความประมาทว่า เฮ้ย เราจัดการได้ เราควบคุมได้ เราดูแลได้ เราโอเค เราจัดการได้ เราเราจัดการมันได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองจัดการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรรู้ไหม คือเขาจะประมาท ประมาทโดยการเริ่มไป ดูพวกคลิปเต้นเซ็กซี่สวยๆน่ารักๆอาจจะเริ่มจากดูคลิปน่ารักน่ารักของสาวๆก่อน นะครับ แล้วก็จะเริ่มไปเริ่มดูคลิปที่เซ็กซี่ขึ้น นะครับ เริ่มส่องนะ เริ่มส่อง OnlyFans OnlyFans แบบแบบแค่ ไอ จี ของสาวๆที่ทำ OnlyFans ยังไม่ได้เข้ามาดู OnlyFans นะ เพราะรู้สึกว่าควบคุมตัวเองได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมอันนี้ตลกมากนะ คือผมมานึกผมนึกผมนึกว่าผมเป็นคนเดียว แต่พอคุยกับหลายคนแล้วสรุปแม่งเป็นกันเกือบทุกคนเลย ก็คือ พอไปส่องอะ แล้วเห็นสาวๆ no bra เออ สาวๆเขา no bra แล้วเขาคือสาวๆที่เขาทำ OnlyFans เขาก็ทำเพื่อโปรโมท เอ่อ ช่อง OnlyFans ของเขาใช่ไหม พอไปเห็นว่าเขา no bra ใส่เสื้อขาว และเป็นเสื้อขาวบางๆ คุณเข้าใจใช่ไหมที่ผมจะพูดที่ผมจะสื่อคืออะไรเนาะพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม อ่ะไปส่องสักหน่อยแล้วกันว่ามีอัปเดตไหมอ่ะ เออ ก็ไปกับ Google มั่งพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วก็พิมพ์เขาว่าล่าสุดอะไรเงี้ย โดยบอกตัวเองว่าแค่เข้าไปดู แค่เข้าไปดู ผมบอกเลยนะ ไม่มีอยู่จริง มึงบอกตัวเองว่าเขาเข้าไปดูเขาไปดูเขาไปดูนะฮะสุดท้ายคือมึงดูจริงเลยมึงเข้าจริงเลยดูจริงเลยเอาจริงเลยทีนี้เละเทะตาเสียเวลาไปชั่วโมงนึงสองชั่วโมงนะคือผมมันนึกว่าผมเป็นคนเดียวนะไอ้ลูปเนี่ยแต่พอคุยกับหลายๆคนคือเป็นเหมือนกันทุกคน ประมาทเนาะช่วงวันที่จะประมาทนี่คือช่วงประมาณวันที่เจ็ด แต่ช่วงวันที่เจ็ดวันที่สิบ สิบห้าแถวๆเนี้ยช่วงที่แบบว่าเป็นวันวันที่แบบเห็นหัวเห็นหางอะเห็นหัวเห็นหางคืออะไรครับวันที่แบบผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วผ่านมาสิบวันแล้วผ่านมาสองอาทิตย์แล้วผ่านมาครึ่งเดือนแล้วแบบเนี้ยหรือว่าผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วอะไรเงี้ยผ่านมาเดือนครึ่งอะไอตัวเลขพวกเนี้ยตัวเลขที่มันแบบว่าเห็นหัวเห็นหางกันนึกออกใช่ไหมครับว่าเห็นหัวเห็นหางอะเออ พอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำผลงานได้ดีเนาะก็ประมาท เพราะฉะนั้นก็บอกจริงนะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะอารมณ์ทางเพศของคุณประเมินประมาทไม่ได้เลย คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าถ้าคุณติดหนังโป๊อะ คุณเป็นทาสมันมากี่ปีผมเองเริ่มดูหนังโป๊ตอน สิบสี่ ตอนนั้นมสองเพื่อนเปิดให้ดูเนาะเป็นคลิปหลุดของของคนที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยตอนนั้นมสองโอ้โหเป็นมือถือปุ่มกดอะคุณ มือถือปุ่มกดจอเล็กๆอะจอเท่ากันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะจอเท่ารูปติดบัตรอะเออรูปหนึ่งรูปถ่ายหนึ่งนิ้วอะจอไซส์นั้นเลยอะ เออแล้วดูคือตอนนี้นึกนึกย้อนกลับไปยังถามตัวเองเลยว่า ดูแค่นั้นแล้วกูมีอารมณ์ได้ยังไงอะผมไม่เข้าใจ <laughs> แต่ตอนเด็กๆเนาะตอนเด็กๆผมไม่เคยดูหนังโป๊มาก่อนนะแล้วดูด้านคลิปแรกก็คือแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจหนังโป๊มันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมากตั้งแต่สิบสี่อ่ะผมดูมาตลอดจนถึงช่วงอายุประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็สิบสามปีนะ ผมเป็นทาสของหนังโป๊มาสิบสามปีคำถามคือ คุณเองอ่ะถ้าเกิดว่าคุณเริ่มดูพอๆกับผมนะอายุประมาณสิบสี่ สิบห้าอย่างเงี้ยแล้วคุณอายุยี่สิบห้าคุณเป็นทาสหนังโป๊มาสิบปีถ้าคุณอายุสามสิบคุณเป็นทาสหนังโป๊มาสิบห้าปีถ้าคุณอายุสี่สิบคุณเป็นทาสหนังโป๊มายี่สิบห้าปี เพราะฉะนั้นอย่าประมาท อย่าประมาทเด็ดขาดเพราะอะไรครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันควบคุมสมองคุณมาหลายสิบปีนะเป็นสิบปีนะบางคนอาจจะน้อยกว่านั้นนะแต่ว่ามันก็หลายปีอะถูกปะ อย่าประมาทอย่าคิดว่าคุณ คุณควบคุมอารมณ์อารมณ์ทางเพศตัวเองได้แค่ห้าวันสิบวันยี่สิบวันสองเดือนสามเดือนหรือแม้กระทั่งทำได้มาหนึ่งปีอะ แต่ก็อย่าประมาทอย่าคิดว่าเฮ้ยกูเก่งแล้วไม่ไม่ไม่มีทาง คุณไม่มีทางรู้ทันสัญชาตญาณดิบของตัวเองเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้น จงมีสติให้เยอะนะแล้วก็อย่าประมาทเด็ดขาดอย่าอย่าปล่อยให้อีโก้ออกมาเพ่นพ่านเมื่อไหร่ที่อีโก้ออกมาเพ่นพ่านคุณจะพังนะครับ พูดเรื่องนี้ทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคผมนึกออกแล้วก็คือเราจะคุยกันเรื่องพลังงานทางเพศเนาะที่ผมเล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้เพื่อปูพื้นให้คุณฟังว่า สิ่งหนึ่งที่หนึ่งในพลังงานเนาะเอางี้คุณต้องเข้าใจเรื่องพลังงานก่อน คือพลังงานเป็น concept เนาะเอางี้คุณเคยเจอใครไหมที่ คุณไม่อยากเข้าใกล้เลยอะเนาะเขาไม่ได้เป็นคนซกมกหรือว่าสกปรกหรือเป็นคนบ้าอะไรนะแต่ว่าความรู้สึกที่เขาแผ่ออกมาพลังงานออร่าที่แผ่ออกมาทำให้คุณไม่อยากเข้าใกล้เขา กับอีกคนนึงเฮ้ยต่อให้ไม่เคยรู้จักกันอะ แต่ก็น่าเข้าหานะไม่ว่าเราจะเข้าไปทำความรู้จักไหมก็แล้วแต่ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ เฮ้ยแต่มันดูน่าเข้าหาหรืออ่าถ้าเกิดน่าเข้าหาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีในผู้ชายในผู้ชายด้วยกันเนาะแต่น่าเคารพเฮ้ยผู้ชายคนนี้น่าเคารพว่ะเคยเจอไหมผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งนะที่ เอ่อไม่ได้เจอกันมาสิบปีเจอเกินสิบปีด้วยมาเจอกันอีกทีนึงอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยจากเมื่อก่อนที่มันกลายเป็นตัวมันเป็นตัวโจ๊กของของกลุ่มอ่ะเฮ้ยทุกวันนี้ทำไมมันแค่เดินมาเจอกันอ่ะแค่มาเจอหน้ากันอ่ะ เฮ้ยทำไมมันดูมีความน่าเคารพขึ้นวะ ทั้งทั้งที่ไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้เจอกันท่าทางทุกอย่างปกติเลยอ่ะ คือฟีลลิ่งเหมือนยังเหมือนตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันดูเป็นคนที่น่าเคารพขึ้นไม่ใช่คนที่น่าแกล้งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เคยมี feel แบบนี้ไหมนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าพลังงาน และพลังงานบนโลกนี้นะเอาแค่เรื่องทางเพศเนาะพลังงานใหญ่ๆมีสองพลังงานคือพลังงานลูกผู้หญิงกับพลังงานลูกผู้ชาย โอเคเราจะไม่พูดถึงพลังงานลูกผู้หญิงเนาะผมไม่ได้เชี่ยวชาญเอาจริงพลังงานลูกผู้ชายก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นหรอกเอาแค่มีความรู้ติดแข้งติดขาพอคุยได้โอเคไหม พลังงานลูกผู้ชายเนี่ยเป็นพลังงานในด้านของความนิ่งคลาม การกล้าคิดการตัดสินใจการพุ่งไปข้างหน้าการขยายเผ่าพันธุ์และก็ขยายอาณาเขตการเก็บเกี่ยวทรัพยากร เนาะเราเก็บเกี่ยวทรัพยากรพลังงานลูกผู้หญิงคือจัดการจัดสรรทรัพยากร เนาะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือหนึ่งใน หมวดของพลังงานลูกผู้ชายเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเนาะ ของพลังงานลูกผู้ชายคือพลังงานทางเพศ หนึ่งในพลังงานที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตผู้ชายของเราคือพลังงานทางเพศ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราควบคุมอารมณ์ทางเพศไม่ได้ เออชีวิตเราเลยพังไง ชีวิตผู้ชายหลายคนที่พังเพราะควบคุมอารมณ์ทางเพศไม่ได้นะ คือ ไปศึกษาชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จสูงสูงสุดเลยนะ ในในแง่ของแบบว่าเรื่องของทางเพศอ่ะผมก็นึกถึงเจ้าของเจ้าของ Playboy อ่ะรู้จัก Playboy ใช่ไหมนิตยสาร Playboy อ่ะ เจ้าของ Playboy คือเป็นเป็นคาสโนวาแบบระดับเทพของแท้ แต่สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาอ่ะเขาไม่สามารถหาคู่แท้ได้อ่ะเขาไม่สามารถหาความสงบในจิตใจได้เลย เขาต้องมีผู้หญิงปนเปื้อตลอดเวลาไม่งั้นชีวิตจะไม่มีความสุขมันคุณอยากได้ชีวิตแบบนั้นปะ ก็ไม่เนาะ ที่ผมอยากจะบอกก็คือ เอ่อ พลังงานลูกผู้ชายอ่ะถ้าเราควบคุมอารมณ์ทางเพศไม่ได้สุดท้ายอารมณ์ทางเพศมันจะมาทำลายชีวิตเรา ซึ่งวิธีการควบคุมอารมณ์ทางเพศนะ มันมันมีหลายวิธีมากนะครับแต่อย่างหนึ่งเลยที่ผมอยากให้คุณลองเอาไปทำนะครับ คือการฝึกดีลกับอารมณ์ทางเพศของตัวเอง ฝึกดีลกับอารมณ์ทางเพศคืออะไรครับ คืองี้ครับ เวลาคือไม่ว่าจะมากหรือน้อย คุณควรจะฝึกดีลกับตัวเองดีลกับตัวเองคืออะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้น มีความรู้สึกทางเพศเกิดขึ้น ฝึกที่จะทำให้มันช้าลง นะครับ คือผมเคยบอกไปแล้วเนาะว่า No Fap Challenge Podcast เนี่ยจุดประสงค์แรกของผมเลย คือให้คุณเลิกติดหนังโป๊ก่อน ส่วนคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยตัวเองอันนี้แล้วแต่คุณเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะช่วยตัวเอง สมมุติว่าคุณจัดการตัวเองเรื่องหนังโป๊ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ใช้หนังโป๊ในการช่วยตัวเองแล้ว อันนั้นคือ step แรกที่ดีมาก แต่ทีนี้ step ต่อไปคือการทำให้มันช้าลง คำว่าทำให้มันช้าลงไม่ได้หมายถึงเสร็จช้านะ สมมุติว่าคุณรู้สึกอยากจะช่วยตัวเองแล้วนะ อันนี้เราเราคุยกัน deep เลยนะ ซึ่ง No Fap Challenge Podcast เราคุยกันอย่างนี้แล้ว สมมุติว่าวันนี้ตอนนี้นะวินาทีนี้นะ คุณอยากจะช่วยตัวเองแล้ว แทนที่คุณจะรีบเข้าห้องน้ำเพื่อช่วยตัวเอง หรือหรือทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อช่วยตัวเองนะครับ ทำให้มันช้าลงทำให้มันช้าลงคือ ก่อนสมมุติว่าตอนนี้ตอนนี้สมมุติว่าตอนนี้เที่ยงตรง คุณจะเข้าไปในไปช่วยตัวเองตอนเที่ยงหนึ่งนาทีสมมุตินะ ลองขยายเวลาไปสิเป็นเที่ยงห้านาที เพื่ออะไรรู้ไหมสิ่งนี้คือการดิวกับอารมณ์ทางเพศ ดิวกับอารมณ์ทางเพศเพื่อ ควบคุมมันให้ได้ ควบคุมมันให้ได้เพื่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่คือ หนึ่งในอารมณ์ทางอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันจะผลักดัน ให้คุณมีมีมีกำลังขึ้น ต้องบอกงี้ มันจะผลักดันให้คุณมีพละกำลังมากขึ้นได้ในบางแง่บางมุม เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการ สังเกต หน้าที่คุณคือการที่ผมให้คุณช้าลงอ่ะ คือให้คุณสังเกตอารมณ์ตัวเองเว้ย ว่าตอนที่มันต้องการจะปลดปล่อยมากๆแล้วอ่ะ ร่างกายคุณเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกคุณเกิดอะไรขึ้นอารมณ์เกิดอะไรขึ้น เขาเรียกอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง สังเกต แล้วอาจจะใช้เวลาช่วงแรกๆใช้แค่ห้านาทีก็ได้ อ่ะหลังๆมาผมเริ่มแบบว่าคุมได้เนาะคุมได้ก็คือ ตอนที่แบบว่าต้องใช้ก็ปล่อยสุด ตอนที่ ตอนที่มีอย่างอื่นที่สำคัญกว่าเรื่องเพศ คือมันมีคำคมของนักกีฬาท่านหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าใครแต่ว่าเป็นนักมวยแชมป์โลกเลยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่าผมต้องขึ้นชกแมตช์สำคัญ สามเดือนก่อนหน้าแมตช์นั้นน่ะผมจะไม่ปล่อยให้มันเล็ดลอดออกมาเลยแม้แต่หยดเดียว เขาพูดงี้เลยแม้แต่หยดเดียวซึ่งคงไม่ต้องบอกใช่ไหมมันคืออะไรหยดเดียว ที่อยากจะบอกก็คือ คุณต้องฝึกดีลกับมัน ฝึกดีลกับมันว่า นี่ใช่เวลาของการปลดปล่อยอารมณ์ไหม หรือพลังงานที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ตอนนี้ คุณควรจะใช้ไปทำเรื่องอื่น นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมชอบเพื่อนๆคนหนึ่งนะในในใน No Fap Challenge Community เขาบอกผมว่าเขาจะดูหนังโป๊นิดนึงนะประมาณ สองถึงสาม นาทีเพื่อให้เลือดสูบฉีดแล้วก็ออกกำลังกายได้มากขึ้นผมแนะนำอย่างนี้ถ้าผมจะแนะนำก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้วิธีนี้ คุณสามารถทำแบบเดิมได้เลยแต่ไม่ใช้หนังโป๊ ก็คือพอเกิดอารมณ์แล้วอะสังเกตอารมณ์ตัวเองสังเกตพลังงานตัวเอง แล้วลองนึกดูซิว่าพลังงานนั้นนะมันให้พลังอะไรกับคุณบ้าง อารมณ์ทางเพศนั้นนะมันให้อะไรกับคุณบ้าง มันให้ความตื่นตัวใช่ไหม มันให้ความขนลุกขนพอง ความแบบกระตือรือร้นใช่ไหม คือกระตือรือร้นที่ว่าหมายถึงว่า เออ มันคือความตื่นตัว ความแข็งตัวคือความตื่นตัว เอาพูดง่ายๆเลยนะ ให้ภาษาง่ายๆเลยนะ พอมันตื่นตัว คุณสามารถเอาพลังงานที่เกิดขึ้นตอนตื่นตัวไปทำอะไรได้อีกเยอะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องฝึกที่จะดีลกับอารมณ์ทางเพศ ช่วงแรกๆคุณจะแค่ดีลกับมันครับ แต่พอระยะเวลาผ่านไปคุณจะควบคุมได้ คำว่าควบคุมไม่ได้แปลว่าสั่งแข็งสั่งอ่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ ควบคุมคือ คุณรู้วิธีใช้อะว่าพอเกิดอารมณ์ทางเพศแล้ว คุณสั่งให้มันพักได้ แล้วคุณเอาพลังงานที่เกิดขึ้นจากมันไปทำอย่างอื่นได้ต่อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะ advance เกินไปนะ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อน เริ่มต้นแค่เริ่มด้วยการทำให้มันช้าลงก่อน ทำให้มันช้าลงก่อน ช้าลงอย่างที่บอกครับ แทนที่คุณจะแบบมีอารมณ์ปุ๊บไปทำเลย ทิ้งช่วงสักห้านาทีดูสิ แล้วสังเกตตัวเอง สามนาทีก็ได้ ถ้าเกิดว่าแม่งไม่มีเวลาจริงๆอ่ะ สามนาทีก็ได้ อ่ะ สามนาที ห้านาที แล้วค่อยๆเพิ่มเป็นสิบนาที ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง นะครับ บางคนบอกว่าโห หนึ่งชั่วโมงหมดอารมณ์พอดี ลองทำดูก่อน ลองทำดูก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าการทำแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างที่บอกเนาะ พลังงานทางเพศคือหนึ่งในพลังที่ทรงพลังที่สุดของผู้ชาย แล้วคุณจะเจอขุมพลังของตัวเองนะครับ เมื่อคุณใช้งานมันเป็น แต่ให้เริ่มด้วยการดิวกับมันให้ได้ก่อนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ติดหนังโป๊แล้วรู้สึกว่าหนังโป๊เนี่ยส่งผลเสียต่อชีวิตนะครับ อยากจะเลิกติดหนังโป๊ให้ได้ หรืออยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊เนาะ สามวัน เจ็ดวัน สิบห้าวัน หนึ่งเดือน หรือกี่วันก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาลุยโปรเจกต์นี้ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้มีแค่นี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ